กรรมฐานฝึกกำลังให้จิตเวลาโกรธเคือง อัดอั้นคับแค้นกายใจ เจ็บปวดเสียใจ เป็นทุกข์ จากปมแห่งไฟโทสะ ที่เผาผลาญกายใจเราให้หมองไหม้ ปกติเราจะได้ยินได้ฟังเป็นประจำว่า เวลาโกรธแค้นใคร ก็ให้เราเมตตาแก่เขาคนนั้น ซึ่งในบางครั้งเราก็ทำได้ บางครั้งก็ทำไม่ได้ บางครั้งสวดสัพเพสัตตาให้เขาอยู่ แต่ก็ยังเกิดไฟแค้นสุมไม่ใจเรา ในขณะที่กำลังสวดแผ่เมตตาให้เขาอยู่นั่นเลย เหตุนั้นไม่ใช่เพราะพระท่านสอนผิดแต่อย่างใด หรือไม่ใช่เพราะเราไม่มีปัญญาทางธรรม แต่เป็นเพราะใจเรานั้นไม่มีกำลังมากพอที่จะทานไฟกิเลสแห่งโทสะได้นั่นเอง ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมศาสดา ได้ทรงจำแนกคำสั่งสอนสัตว์ไว้ดีแล้ว จึงทรงสั่งสอนในเมตตาเจโตวิมุตติว่า ให้มีสติเป็นเบื้องหน้า มีใจปราศจากราคะ โทสะ โมหะ แล้วจึงแผ่เมตตาออกไปสู่ผู้อื่น เมื่อรู้ดังนี้เรามักจะติดอยู่ที่ว่า ก็แล้วจะทำอย่างไรให้ใจมันหายจากโกรธได้ล่ะ ก็ความโกรธเคือง ความอัดอั้นคับแค้นกายใจ ความขุ่นหมองขัดเคืองใจทั้งปวงนั้น มันเกิดขึ้นอยู่ที่ไหนล่ะ มันเกิดขึ้นอยู่ที่ใจเรานี้ใช่ไหม ดังนั้นเมื่อจะดับโกรธก็ไม่ใช่ไปดับที่ผู้อื่นก่อน แต่ต้องดับที่ใจเราก่อนนั่นล่ะ มิเช่นนั้นหากเราจะทำการสิ่งใด เพื่อโต้ตอบสนองกลับต่อบุคคลผู้ที่เราโกรธเคืองอยู่นั้น มันก็จะทำไปด้วยความขาดเขลาปัญญา ใช้อารมณ์ความรู้สึกเป็นใหญ่ โดยขาดการใช้ความรู้ในการตัดสินกระทำ ซึ่งยิ่งจะทำให้เกิดความผิดพลาดเสียหายไปใหญ่ ส่วนท่านที่สามารถใช้ปัญญาหรือองค์ความรู้ในหลักวิธีการต่างๆตอบโต้กลับสถานการณ์ได้ทันทีอย่างถูกต้อง สามารถแก้ไขปัญหาได้ชะงัดนั้น เพราะท่านเหล่านั้นไม่ได้มีไฟกิเลสราคะ โทสะ โมหะ อยู่ในขณะนั้นนั้นนั่นเอง กล่าวคือ ในขณะนั้นท่านเหล่านั้นไม่ได้มีใจน้อมไปตามไฟกิเลส แต่กลับมีใจมุ่งหมายที่จะแก้ไขปัญหา ทำความเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นว่า สิ่งที่ตนรับรู้อยู่นั้น เป็นผลมาจากเหตุใด จึงทำให้ใจน้อมไปใส่ใจให้ค่าความสำคัญในการรู้เหตุเกิด และวิเคราะห์หาเหตุแก้อันเป็นหลักวิธีการหรือแนวทางเพื่อตอบโต้แก้ไขสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าแทน ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการดับไฟกิเลสที่ใจตนจึงสำคัญ การสละคืนอุปธิที่ห่อหุ้มแทรกซึมจิตใจของเราออก ทำให้จิตเรามีความผ่องใส มีใจเอื้อเฟื้อ เว้นจากความเบียดเบียนนั้น ก็คือการเมตตาตนเองที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนนั่นเอง การสวดมนต์เจริญเมตตานี้มิใช่มีเฉพาะการสวดแผ่เมตตาให้ผู้อื่น แต่ยังมีการสวดแผ่เมตตาให้ตนเองด้วย ท่านผู้ที่ศึกษาในพระพุทธธรรม จะเคยได้ยินคำว่า ก่อนที่เราจะแผ่เมตตาให้ผู้อื่น ให้เราแผ่เมตตาให้ตนเองก่อน การแผ่เมตตานั้นมันจึงจะมีพลัง ซึ่งแท้จริงแล้วที่พระพุทธเจ้าและพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ท่านสอนให้เราแผ่เมตตาให้ตนเองก่อนนั้น ก็เพื่อทำให้ใจของเราเข้าถึงอุปสมะ คือความสงบใจจากกิเลสก่อนนั่นเอง เมื่อใจไม่มีกิเลส โดยเฉพาะไฟโทสะที่ผูกปมร้อยรัดมัดเผาใจเราให้หมองไหม้ เราก็จะสามารถแผ่เมตตาให้ได้แม้กระทั่งคนที่เราเกลียด การแผ่เมตตาเช่นนี้ จึงมีพลังมากนั่นเอง อีกทั้งยังทำให้ใจเราสามารถใช้ปัญญาได้ดี เพราะไม่มีไฟกิเลสมาคอยกระทบกระทั่ง กีดกั้น ผูกมัด หน่วงตรึง ตีกรอบอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของเรา ให้ไหลไปตามทิศทางที่กิเลสมันต้องการนั่นเอง แล้วทำไมการแผ่เมตตาให้ตนเอง จึงคลายปมกิเลสแห่งไฟโทสะได้ล่ะ จุดนี้เราก็ต้องมารู้ลักษณะกิริยาอาการของโทสะและเมตตาก่อนนะว่าเป็นยังไง ก็จิตใจที่ถูกผูกด้วยปมกิเลสแห่งโทสะนั้น จะมีลักษณะที่ใจเกิดการ บีบอัด เบียดเสียด จนพื้นที่จิตใจถูกอัดแน่นคับแคบ จากความขุ่นหมองขัดเคืองใจ ที่ถาโถมอัดแน่นเข้าไปในใจซ้ำๆรัวๆ และในทุกๆครั้งที่ความขุ่นหมองขัดเคืองใจนั้น มันอัดลงไปในใจเรา มันก็จะผูกมัดซ้ำปมความโกรธแค้น ที่ใจเรามีฝังจำต่อบุคคลคนนั้น ในแต่ละสิ่งละอย่างกับจิตใจของเราเอาไว้อีกด้วย ทำให้ใจเราที่เคยมีพื้นที่ว่างเอาไว้เพื่อเปิดรับรู้ความสุขและสิ่งต่างๆนั้น ถูกเบียดเสียด บีบรัด อัดแน่น ให้แคบลง เพราะปมโกรธนั้น มันใหญ่ขึ้น จนพื้นที่ของใจเรามันหมดลงไป แล้วเมื่อปมนั้นมันอัดเต็มจิตใจเรา ความโกรธแค้นนั้นมันก็จะกลืนกินจิตใจเรา มันก็จะปกปิด ปิดกั้น ไม่ให้ใจเราสามารถเปิดรับสิ่งอื่นเข้ามาในใจได้ จะเกิดมีก็เพียงเปลวไฟที่ลุกโชนขึ้น ใจเราจึงถูกไฟกิเลสแห่งโทสะนั้นเผาใจไปเรื่อยๆจนหมองไม่แทบขาดใจ ก็แล้วใจที่ประกอบด้วยเมตตาเป็นไฉน อาการที่ใจเปิดออก ไม่ถูกห่อหุ้มไว้ มีใจกว้างออก แผ่ออก เป็นอิสระจากการถูกผูกมัดจองจำด้วยปมกิเลส ใจมีอิสระสุข มีความผ่องใส โล่งเบา ซาบซ่าน แช่มชื่น เย็นใจ อ่อนโยน ละมุนใจ แล้วความอบอุ่น ผ่อนคลาย ความรู้สึกปลอดภัย ไร้ซึ่งโทษทุกเวรภัย อ่อนโยนละมุนของใจเรานี้ ก็มีกำลังแผ่กว้างออกไป ขยายจากใจเราออกไปสู่ภายนอก จนปกคลุมไปทั่วทุกสิ่งรอบตัวโดยไม่แบ่งแยก สรุป ลักษณะกิริยาอาการของความโกรธแค้นและเมตตาคือ โทสะ เป็นของร้อน มีลักษณะที่ใจคับแคบ เบียดเสียด แออัด จากการถูกความขุ่นหมองข้องขัด อัดอั้นคับแค้นกายใจ ร้อยรัดผูกปมเชื้อไฟ บีบอัดเข้าไปซ้ำๆ เบียดเสียดเข้าไปจนเต็ม ผลแห่งโทสะที่เกิดขึ้นภายในจิตใจตน คือเกิดความร้อนรน เกิดเปลวไฟลุกโชนขึ้น มีฤทธิ์เผาผลาญใจ เผาใจตนเองให้หมองไหม้ ผลแห่งโทสะต่อผู้อื่น คือความรู้สึกไม่ปลอดภัย เป็นข้าศึก เบียดเบียน เป็นภัยอันตราย ให้รู้สึกอยากผลักไส หลีกหนี หรืออยากกำจัดให้พ้นไป เมตตา เป็นของเย็น มีลักษณะที่ใจเปิดกว้างออก มีใจคลายออก แผ่ออก มีความผ่องใส เอื้อเฟื้อประโยชน์สุข อ่อนโยน ละมุนใจ ผลแห่งเมตตาที่เกิดขึ้นภายในจิตใจตน คือใจมีอิสระสุข เบิกบาน ไม่หน่วงตรึงจิต มีความเบาโล่ง เย็นซ่านอยู่ภายในจิตใจ ผลแห่งเมตตาต่อผู้อื่น คือให้ความรู้สึกอบอุ่น อุ่นใจ มีความรู้สึกปลอดภัย ปราศจากโทษทุกเวรภัย ด้วยลักษณะอาการของทั้งสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ตรงข้ามกัน เป็นข้าศึกต่อกัน เป็นสิ่งที่หักล้างกัน เพราะเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนในโพชฌงค์สิบสี่ว่า ให้เจริญเมตตาเพื่อชำระล้างโทสะ นี่คือการเข้าถึงปรมัตถธรรม หรือสภาวะจริงเพื่อเดินโพชฌงค์ตามกาล เมื่อรู้ดังนี้แล้ว เวลาที่ใจเราเกิดความโกรธแค้น ขุ่นหมอง ข้องขัด ขัดเคือง อัดอั้น หดหู่ ท้อแท้ สิ้นหวัง เราจึงควรฝึกอบรมจิตกรรมฐานเมตตาตนเองให้มาก เพื่อสร้างพลังใจให้ตนเอง เมตตาคือกิริยาที่เป็นสุข ผ่อนคลาย อ่อนโยน อบอุ่น ละมุนใจ การเมตตาตนเองจึงเป็นการให้ความสุข อ่อนโยน ผ่อนคลาย อบอุ่น ละมุนใจ ความรู้สึกปลอดภัย โอบอ้อม อารี ปลอบโยน ต่อใจของเรานั่นเอง ซึ่งท่านผู้ฟังสามารถเจริญกรรมฐานได้ตามวิธีปฏิบัติดังต่อไปนี้ ให้ทำไว้ในใจว่า ลมหายใจนี้เป็นที่สบาย ลมหายใจนี้ไม่มีโทษ ลมหายใจนี้ไม่ปรุงแต่งจิต ลมหายใจนี้ไม่มีทุกข์ ลมหายใจนี้เป็นที่เบิกบาน ลมหายใจนี้เป็นที่ผ่อนคลาย ลมหายใจนี้เป็นที่เบาโล่ง ลมหายใจนี้เป็นที่สบาย ลมหายใจนี้เป็นที่อ่อนโยน ซาบซ่าน ละมุน เย็นใจ หายใจเข้าระลึกตามลมหายใจเข้า เคลื่อนผ่านโพรงจมูก เข้าไปที่โพรงกะโหลกสมองส่วนหน้า มันเบา ว่างโล่ง สบาย เย็นใจ หายใจออกระลึกตามลมหายใจออก จากโพรงกะโหลกสมองส่วนหน้า ไหลออกทางปลายจมูก มันเบา ว่างโล่ง ผ่อนคลาย ซาบซ่าน เย็นใจ หายใจเข้าระลึกถึงความสุขกายสบายใจ มีใจลอยขึ้นตามลมหายใจเข้า หายใจออกระลึกถึงความเบา ว่างโล่ง เย็นใจ แผ่เอาความสุขสบายผ่อนคลายกายใจ เพื่อแผ่ออกกว้างไปทั่ว หายใจเข้าระลึกถึงความเบา สบายกายใจ มีใจลอยขึ้นตามลมหายใจเข้า หายใจออกระลึกถึงความเบา ว่างโล่ง เย็นใจ สบาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย เอาใจปักหลักปักต่ออยู่ที่ปลายจมูก ดูลมหายใจ รู้ที่ปลายลมหายใจเข้า เอาใจปักหลักปักต่ออยู่ที่ปลายจมูก ดูลมหายใจ รู้ที่ปลายลมหายใจออก เมื่อทำดังนี้ไปเรื่อยๆ แล้วใจเราจะเบา สงบ สบาย เย็นใจ และไม่ติดข้องในความคิดอีก จะมีอาการเหมือนความรู้สึกที่อัดอั้น คับแค้น ร้อนรนกายใจ ทนอยู่ได้ยาก นั้นวูบดับลง และว่าจะเกิดอาการแช่มชื่น เบิกบาน เบาโล่ง สบาย เย็นใจ เกิดขึ้นกับใจเราแทน ที่ให้จับตรงจุดพักลมหลายจุด ก็เพื่อให้ใจสืบต่อในปัจจุบัน และให้ใจชินกับจุดพักลม จนเมื่อใจเราจับที่จุดพักลมใด แล้วเกิดความสุขผ่อนคลาย อ่อนโยน อบอุ่น ละมุนใจได้มากที่สุด หรือสามารถเกิดขึ้นได้ทันทีที่ทำ ก็ให้จับหลักเอาจุดนั้นเป็นฐานจิต คือเอาจุดนั้นเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกรู้ของสติ ที่ให้จับรู้ที่ปลายลมหายใจ เพื่อให้ใจจดจ่อแนบแน่นอยู่ที่ลมได้นาน จิตจะแนบแน่นตามความอ่อนลงของลม ทำให้ใจเราอ่อนลงไม่กระด้าง จนใจคลายจากสภาวะความรู้สึกอารมณ์ที่ยึดเกาะทุกข์อยู่ในปัจจุบันออกได้ แล้วจิตตัวรู้ก็จะลอยขึ้นเหนืออารมณ์แห่งทุกข์นั้น เข้ามาอยู่ที่ความสงบ ความว่าง ความไม่มี ความสละคืนกิเลสทุกข์ และปลายลมหายใจจะทำให้จิตรู้ที่สุดจากการยกจิตขึ้นเหนืออารมณ์ เป็นสิ่งที่ผู้เคยเข้าฌานได้บ่อย และจดจำลักษณะสภาวะกิริยาการกระทำของจิตได้ จะรู้ความสำคัญของต้นลมหายใจ และปลายลมหายใจ จบการฝึกอบรมจิตกรรมฐานเพื่อแผ่เมตตาให้ตนเอง ขอขอบคุณท่านผู้รับชมและท่านผู้ให้การสนับสนุนทุกท่าน ผู้จัดทำหวังอย่างยิ่งว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านทั้งหลาย และทำให้ท่านทั้งหลายได้รู้ว่า กรรมฐานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ให้ผลได้ไม่จำกัดกาล สามารถใช้ได้ทุกที่ ทุกเวลา และทุกสถานที่ในชีวิตประจำวันของเรา